ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการฉลองความสำเร็จ ปิดจบบูธ Yamaha Community of Pride ในงานมอเตอร์โชว์ 2023 ด้วยตัวเลขยอดขายรวมทั้งสิ้น 846 คัน สูงสุดเป็นอันดับที่ 1 โดยการประกาศของผู้จัดงานมอเตอร์โชว์ครับ นอกจากนี้แล้ว Yamaha ยังคว้า 2 รางวัลใหญ่ ประกอบไปด้วย 1. รางวัลการออกแบบและจัดแสดงบูธยอดเยี่ยม 17 ปีซ้อน 2. รางวัลผู้นำนวัตกรรม และเทคโนโลยียอดเยี่ยม โดยรุ่นที่ทำยอดขายสูงสุดในงานครั้งนี้ก็คือ Xmax Connected และ Grand Filano Hybrid Connected สำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ Yamaha ได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สีสันใหม่จำนวนทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกัน ประกอบไปด้วย Exciter 155 สีส้มใหม่ สีดำและสีแดง เปิดราคาอยู่ที่ 74,000 บาท มันคือ sport underbone ที่ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่ง กับเครื่องยนต์ 155 ซีซี 4 วาล์วพร้อมด้วยวาล์วแปรผัน VVA มี 6 เกียร์ พร้อมด้วยคลัตช์มือ ให้อัตราเร่งความเร็วที่ยอดเยี่ยม มันให้ดีไซน์แบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยว แหลมคม ตั้งแต่หัวจรดท้าย ให้ความคล่องตัวสูงกับการใช้งานในเขตเมือง รุ่นที่ 2 ก็คือ NMAX Connected สีน้ำเงินใหม่ ตามด้วยสีเขียว แดง และเทา เปิดราคาอยู่ที่ 98,500 บาท มันคือ premium sport automatic เครื่องยนต์ 155 ซีซี 4 วาล์วพร้อมด้วยวาล์วแปรผัน VVA ระบายความร้อนด้วยน้ำเต็มระบบ กระบอกสูบไดอาซิล ลูกสูบอลูมิเนียม forged อัดขึ้นรูป มี Traction Control ดิสเบรกหน้าหลัง พร้อม ABS 2 Channel รุ่นที่ 3 ที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือ R15 Connected มี 2 เวอร์ชันให้เลือกใช้ ประกอบไปด้วยรุ่น Standard 118,000 บาท รุ่นเบรก ABS 138,000 บาท มันโดดเด่นด้วยความเป็น sport racing ที่ให้ความโฉบเฉี่ยวเร้าใจ บวกกับเครื่องยนต์ 155 ซีซี 4 วาล์วพร้อมด้วยวาล์วแปรผัน VVA ให้อัตราเร่งและความเร็วที่จัดจ้าน มี Assist and Slipper Clutch ติดตั้งระบบ Y-Connect เชื่อมต่อกับมือถือ โดยรุ่นเบรก ABS นั้นเป็นแบบ 2 Channel จะมี Quick Shifter ช่วยในการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์มาพร้อมกับระบบ Traction Control ป้องกันล้อหลังสไลด์ หรือหมุนฟรีทิ้ง อาจจะเกิดอันตรายได้ในการขับขี่ ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการทรงตัวที่ดีเยี่ยม รุ่นที่ 4 XSR 155 สีฟ้าใหม่ เทาและดำ เปิดราคาอยู่ที่ 96,600 บาท โดยในงานครั้งนี้มีรุ่นพิเศษก็คือ XSR 155 Tracker ดีไซน์โดย K-Speed มีเพียง 200 คัน เปิดราคาอยู่ที่ 117,900 บาท รุ่นที่ 5 MT-07 สีใหม่ของปี 2023 เปิดราคา 305,000 บาท โดดเด่นด้วยหน้าจอ TFT สีสันสวยงามขนาด 5 นิ้ว เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ ส่วน Quick Shifter เป็นอุปกรณ์เสริมครับ มันคือ sport naked รุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งของยุโรป ขายไปมากกว่า 160,000 คัน และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha กับการฉลองความสำเร็จยอดขายรวม 846 คัน สูงสุดอันดับที่ 1 ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ จากการประกาศของผู้จัดงานมอเตอร์โชว์ครับ